สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง What the First Channel นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคือผมก็เห็นแบบอย่างนี้คือเป็นแค่ตัว background เนอะคือตัวนี้เนี่ยคือผมจะไม่ได้มาอัดดอนะฮะ แต่ว่ารอบนี้นะคะคือผมจะมาแจ้งข่าวสารเนอะซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าในมันเรียกว่าไงมันมีอยู่ส่วนของส่วนตัวหนึ่งอะ มันในส่วนของตัว Discord เนอะใช่ครับ ในส่วนของตัว Discord เพื่อนๆอาจจะเริ่มรู้กันแล้วแหละนะครับ ก็คือมีแฮกเกอร์ใช่ครับ เป็นแฮกเกอร์เนอะแฮกเกอร์เข้ามา hack เข้ามาในในส่วนของตัวรหัสของ moderator ของช่องเราอะแล้วแบบก็เลยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นครับ ก็เลยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นแล้วก็แบบเออ ทุกอย่างโดน delete หายหมดเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ได้รับความเสียหายจากการถูก hack ในครั้งนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวทางเราอ่ะ ทางผมอะนะฮะได้แก้ไขปัญหาทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็เอ่อในลิงก์นะครับในส่วนของตัวลิงก์อินไว้เนี่ยสามารถรับได้ข้างล่างได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว description นะครับตอนนี้ผมก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสำหรับเอ่อเพื่อนๆที่แบบได้รับความเสียหายจากการ hack นะครับ อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆเนอะนี่คือแบบมันเป็นเหตุวิสุทธิวิสัยอะคือผมผมไม่ทราบเนอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเรียกว่าไงเราเป็นการแบบ revamp เซิร์ฟเวอร์ใหม่ ใช่ใช่ครับ คือตอนนี้เนี่ยคือเรา revamp เซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้ว คือหลายๆอย่างอ่ะอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ และในส่วนของตัวกฎต่างๆของตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ก็จะแบบมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังคงแบบเดิมอยู่ดีนะฮะ โอเค ซึ่งในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือลิงก์เก่านะครับ มันไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปแล้วเนอะเพราะว่ามันเราเรียกไงผมเปิดใช่ใช่ผม delete ของเก่ากลับไปแล้ว เพื่อแบบเผื่อว่ามันมีแบบพวก malware ค้างอะไรอะไรไว้อยู่อย่างนี้ไงแบบพวก spyware อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบป้องกันการถูก hack ซ้ำอีกรอบนึงเนอะแบบจะได้ <laughs> จะได้ไม่เกิดปัญหาอย่างนี้อีกนะครับ ก็หวังว่าจะไม่เกิดแล้วเนอะแล้วในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนอะก็คือผมอะ create อันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เออเป็นเซิร์ฟเวอร์อันใหม่เลยใช่ครับ จะเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ใหม่ คือเซิร์ฟเวอร์ใหม่อะ <laughs> นะก็คือไอตัวลิงก์เก่าก็เลยจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเนอะฉะนั้นก็สามารถใช้ในส่วนของตัวลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยไล่เปลี่ยนในลิงก์ของตัวคลิปในอดีตไปเรื่อยๆนะฮะ งั้นเดี๋ยวก็ถือว่าแค่นี้แล้วกันนะฮะ ในสำหรับการประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้เนี่ย อันนี้คือแบบผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ในส่วนของตัวข้อผิดพลาดนี้ที่มันเกิดขึ้นเนอะ อันนี้ผมคือต้องขอโทษจริงๆนะครับสำหรับคนที่ได้รับความเสียหายนะครับ งั้นก็ผมก็ลาไปแค่นี้แล้วกันนะฮะ งั้นก็ฝากกด like กด share กด subscribe เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็สวัสดีนะครับ